สวัสดีค่ะพบกับช่องหอมแก้วเชียงตุงอีกแล้วนะคะอ่านี่ก็คลิปคลิปนี้ก็เอ้ยคลิปนี้ก็จะเจอกันที่บ้านรักไทยนะคะตอนนี้ก็มากินจิ้มจุ่มนะคะที่ริมหนองค่ะนี่วิวบรรยากาศสวยมาก นี่ก็ถึงบ้านรักไทยแล้วนะคะ ออกมากินหมูกระทะค่ะ หนาวมาก นี่มีร้านแบบนี้เลย นี่ก็มากินจิ้มจุ่มร้านนี้ค่ะ มากินจิ้มจุ่มร้านนี้นะคะ นี่วิวบรรยากาศสวยมาก <coughs> กินริมหนองหลงนี่นะคะ ว้าวมีเรือแบบนี้เลย เราเขามาเสิร์ฟอยู่ค่ะบางคนก็กินหมูกระทะนะคะแต่อมแก้วก็จะกินจิ้มจุ่มเพราะว่าไอนิดนึงไม่อยากกินของหอมๆนะคะ นี่ตอนนี้จิ้มจุ่มเราก็มาแล้วค่ะเครื่องจิ้มจุ่มนะคะก็จะเป็นเนื้อหมูแล้วก็ไส้กรอกลูกชิ้นอะไรแบบนี้นะคะ นี่ ยังไม่เหลือดนะคะร้อยมันเหลือดค่อยใส่เครื่องมัน
เว้ย
มาถึงแล้วก็หนาวมากเลยนะคะขับรถมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้ รอยนี่โคตรชันแล้วก็โค้งก็โคตรเยอะนะคะเมารถนิดนึงตอนมา อ่าแล้วก็กินยาเมานะคะก็หายเมาอืม
นี่ไม่ ตอนอู้ ตอนอู้เมากาโอ้
ตอนอู้อะไร อู้อกไหม
อู้อ้วก
อ๋ออู้อกอ่ะ
ฮะ อ้วกก็กินยาของคนอื่นจอม
<coughs> เสร็จแล้วแป้งหอมก็โอกนะคะ เมารถกันค่ะอ่าแต่มาถึงแล้วก็หายเมารถแล้วค่ะ ดูสวยมาก พรุ่งนี้ค่อยอ่านั่งเรือนะคะ อ่าคืนนี้มาถึงค่ำไม่ได้นั่งเรือค่ะ เพราะว่าจะนอนที่นี่สองคืนนะคะ นี่ตอนนี้น้ำเราก็เหลือแล้วนะคะใส่หมูก่อนสิคะอ่าใส่เส้นก่อนเอาเพราะว่าเส้นมันเหนียวนะคะเป็นเส้นมาล่านะคะ อืมใส่ใส่ไปเลย แล้วก็จะใส่เนื้อหมู อ๋อยังไม่ใส่ใส่เนื้อเหรอ <coughs> ใส่ผสมผสานกันหมดเลยนี่ จิ้มจุ่มนะคะ ตอนนี้ก็ใส่อย่างละครึ่งก่อนนะคะ
นี่หานี่หา หานี่หานี่
อ่าก็มันไม่หมดใส่อย่างละครึ่งก่อน หนาวมากเลยนะคะนี่ต้องหิงไฟนะคะ อุ่นๆเลย ไฟตรงนี้ก็อุ่นๆเลยค่ะเนี่ย อืม เหลือหรือยัง นี่เหลือแล้ว ยังไม่สุก เราให้มันสุกอีกนิดนึง ถึงเวลากินแล้วนะคะ ถึงเวลากินแล้วนะ สุกแล้วนะคะ
อืม เพราะมันเป็น
ข้างบนข้างล่างมันไม่
เจ็บ หนึ่ง
มาไปหอมกินเลยค่ะ ไปหอมกินก่อนค่ะ
เราได้กินลูก
หอมนะคะ
แม่
อ๋อมาถึงแล้วต้องกินลูกถ้าถ้าไม่กินนี่ไม่ไม่ได้เจอหมีแพนด้าพ่อจ๋าไม่รู้นะ
ใช่แล้ว
หมีแพนด้ามันจะรู้เลยว่าคนไหนกินข้าวไม่กินอย่างเงี้ยมันก็จะรู้ท้องถ้าไม่กินมันก็จะไม่ออกมาให้เห็นหน้า
นี่นะคะน้ำจิ้มสามรสค่ะ
ให้กินเนื้อ
ก็มีนั่นไงเนื้อก็มีอ่ะ
อืม
แบบ
เปรี้ยวมากเลยค่ะ สามรสนะคะ เนื้อเหรอ
เนื้อก็มีอะไรก็มีเนี่ย
เอาเลยเอามีอยู่เนี่ย <coughs> อีกคำ
เดี๋ยวพ่อจ๋าบอกให้นะ เนี่ยเนื้อก็มีในเนี้ย
อืมอร่อยมาก อากาศหนาวๆแล้วก็กินร้อนๆแบบนี้โคตรอร่อยค่ะ
เอาเอาตะเกียบไหม
เอา
ไซส์เป็นไหม
ใช้เป็น
เป่านิดหน่อยนะ
อร่อยมาก
ดี
จะร้อยนิดหน่อยนะ
ดี
เยอะเยอะ
แล้ว หมาล่า หมาล่า
ทุกคนในน้ำหนองอ่ะในหนองอ่ะน้ำอะไรอ่ะมันจะมี ควันนะคะ ควันขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็จะกลับที่ห้องแล้วนะคะ นี่ก็มาถึงที่ห้องแล้วนะคะอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอ่ะ คลิปที่เราไปกินอ่าจิ้มจุ่มที่อ่าริมหนองว่านรักไทยนะคะอ่าอร่อยมากเลยค่ะ
อ่า
อ่านี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหอมแก้วเชียงตุงด้วยนะคะ
อ่า
<laughs> พูดก็เสียงจะค้างแล้วเออ
เอออ่า
ถ้าพูดภาษาไทยผิดก็ขออภัยด้วยนะคะอ่าถ้าพูดไม่ชัดหรือว่าพูดผิดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นคนเชียงตุงพูดภาษาไทยไม่ชัดค่ะ
แต่ก็อยากฝึกพูดค่ะ
อืม
อ่า
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
อ่า
อ่าไว้ติดตามชมด้วยนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อ